สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว แอล อี ดี ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะครับ เครื่องยนต์มีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบริเวณ ช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่า มีลักษณะดังแบบไหนนะครับผม นี่นะครับสตาร์ทเครื่องติด ยิ่งบิดคันเร่ง ยิ่งเครื่องเสียงดังนะครับผม ครับน่าจะดังบริเวณไอ้เจ้า อยู่ประมาณ ราวลิ้นนะครับ ระบบราวลิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูว่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องถอดกล่องยูบอกออกนะครับผม เดี๋ยวถอดเจ้าฝาครอบตัวนี้ออกก่อนนะครับ มันถึงไม่มืด เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องชัดๆก่อนนะครับ น่าจะดังมาจากไอ้ตัว ตัวนี้นะครับผม ตัวปรับความตึงโซ่ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะครับว่ามัน มันเสียหรือเปล่านะครับ ไปบุญบ้านนะเด้
สามบ่ครับ
บ่มีอะไรนี่แต่สิบสี่ สิบสามหาซื้อยาก โอ้โห นี่นะครับของใหม่ก็ เราก็จะกดให้เจ้าตัวดันโซ่ขึ้นก่อนนะครับผมแล้วก็ล็อกไว้นะครับ นี่ ก็ใส่กับแทนที่ของเดิม ก็หมุนตึงๆมือนะครับผม ถ้าหมุนแน่นมากก็เกลียวอาจจะรูดเพราะว่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เกลียวตัว ใน เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยสกรูครับผม ปล่อยตัวที่เราล็อกไว้นะครับ ครับแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ น็อตไอ้เจ้าปิด กัน น้ำมันรั่ว ถ้าเราไม่ใส่น็อตตัวนี้มันก็จะมีเสียงชิดชิดชิดเสียงลมออกนะครับ เรียบร้อยเราก็มาประกอบไอ้เจ้าตัวนี้แล้วก็ลองเครื่องครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเทสเครื่องกันนะครับคราวนี้ก็เรียบร้อยครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ครับ ครับผมเครื่องยนต์ก็เงียบเลยนะครับคราวนี้ ก็เรียบร้อยครับวิธีการแก้ปัญหา เสียงดังในเครื่องแก๊กๆของคลิกร้อย ยี่สิบห้า ไอ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ